เออพ่อใหญ่ให้ค่อยถามเนี่ยในฐานะเจ้าเป็นผู้ชายดอกว่า <laughs> ผู้มีประสบการณ์มาก่อนเนาะเออ
ถามอีหยัง
ก็อยากถามว่าอยากให้ผัวฮักผัวหลงนี่ต้องเฮ็ดจังไดพ่อใหญ่
เอา มันคือจังได๋มันคือถามจังซี่เดี๋ยวนี้
เอ้าข้อยก็อยากให้ผัวรักผัวหลงคือเจ้าเนาะ
โอ้อยากให้ผัวหลงว่าติ
แม่น ต้องเฮ็ดจังไดพ่อใหญ่อัน เฮ็ดกับข้าวเก่งบ่พ่อใหญ่
บ่
หรือต้องเอาใจเก่งบ่พ่อใหญ่ หรือเก่งเรื่องบนเตียงบ่
โอ้ยบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
เอา เฮ็ดจังได๋ซั่น
เว้ย ก็อยากให้ผัวหลงมันบ่ยากดอก
เอาเฮ็ดจังได๋พ่อใหญ่
เว้ยก็มันไปปล่อยไว้หลังภูงัวพุ่นน่ะอยู่ทางดงพุ่นน่ะมันก็หลงซั่นตัว
เอ้ย
จะกลับถูกบ่
ข้อยถามเป็นเรื่องเป็นราวเจ้าก็เว้าเล่นเนาะข้อยจริงจังเด้นี่พ่อใหญ่
เอา
บ่ได้หมายความว่าจังซั่น บ่ได้ว่าให้ผัวหลงได้เดี๋ยวนี้หลงในป่าในดงได้เดี๋ยวนี้หั่นเฮ็ดจังได๋ผัวจังสิฮักสิแพงซิเด้
โอ้ยมึงละว่าเฮ็ดจังได๋สิผัวหลงเนาะ กูก็ว่าปล่อยไปถึงภูพุ่นแล้ว
เอา
ก็จะให้ผัวฮักนั้นบ่ยากดอกอีหล่าเอ้ย
ครับคำแรกครับ
เออพยายามจะเว้ากันจะเถียงกัน เออจะขัดใจกันเว้าหยังก็เว้าไปนำกันโลด เออค่อยเว้าค่อยจา เออมันก็ฮักกะแพงกันตัวตัวคนหั่น เออส่วนมากมันจะขัดแย้งกันนี่แหละมันก็สิผิดกันอยู่เดี๋ยวนี้ เออเว้าแล้วก็จะคือเมียกูหลาย
แล้วเป็นจังได๋ล่ะเมียเจ้าหั่น
โอ้ยสีเอ้ย
เออ
เออมันเว้าเก่งมันจ่มเก่งมันด่าเก่งอันถ้าฮู้จังซี่กูบ่ออกมันดอกเอียนี่
เอ้า แล้วก็เป็นจังซั่นอยู่บ่แม่ใหญ่ก็ได้
เออ
คันแม่หญิงเว้าละหั่นก็อย่าไปซ่าเขา เขาเว้าก็ย่างหนีโลด
โอ้ยมึงอย่ามาเว้า อันสูตรนี่กูใช้หลายเทื่อแล้วมันบ่ได้ผลดอก
เอา
อันกูย่างไปอ้อมคุ้มอ้อมควงกลับมามันยังจ่มบ่ทันแล้วอยู่
ก็สิจ่มโดนจ่มดีปานนั้นพุ่นบ่
โอ้ยจักโดนบ่โดนแล้ว ย่างไป 2-3 ชั่วโมงกลับมามันยังจ่มบ่ทันแล้วอยู่เนาะ